ระวังสมัครงานผ่านเว็บไซต์กรมการจัดหางาน ท่านอาจจะโดนหลอก เพราะเว็บที่ท่านสมัครเป็นเว็บไซต์ปลอม มิจฉาชีพปลอมเว็บไซต์กรมการจัดหางานขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าเว็บไซต์ปลอมหน้าตาเป็นยังไง แล้วเว็บไซต์จริงเราจะดูได้อย่างไรนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ตอนนี้โลกอินเทอร์เน็ตนะครับต้องบอกว่าหลอกลวงกันสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook บนช่องทางไลน์นะครับ มีมิจฉาชีพเต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะ ทาง พี่มาร์กละกันเนาะ ทางพี่มาร์กเนี่ยโอ้โห เขาซื้อโฆษณากันง่ายเหลือเกินนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่า เราโดนหลอกกันเยอะมากนะ ล่าสุดนะครับทางเพจกรมการจัดหางานนะครับ ก็ได้ออกมาแจ้งเตือนนะครับ ว่าตอนนี้มีเว็บไซต์ปลอมที่ปลอมเป็นเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะว่ามันปลอมยังไง แล้วหน้าตามันเหมือนกันขนาดไหน ทำไมพวกเราถึงเข้าใจผิดกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูสองเว็บไซต์นะ แล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าเว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์จริง เว็บไซต์ไหนเป็นเว็บไซต์ปลอมนะครับ โอเค อันนี้เว็บไซต์ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ลองมาดูนะครับ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่านะครับ เท่าที่ถ้าใครเคยคลิกเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คิดว่าจริงหรือว่าปลอมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง อันนี้นะครับ เหมือนกันไหม เหมือนกันเดะเลยเนาะ ต่างกันนิดหน่อยนะ ถ้าใครสังเกตจะเห็นความต่างละนะครับ โอเค อันนี้ขยับได้เหมือนกันเลยนะครับ มีรูปท่านอธิบดีนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ อืม แต่เนื้อข่าวรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็แต่ว่าเมนูต่างๆอ่ะจะคล้ายกันนะครับ เหมือนกันเลย นะครับ มี TikTok อ่ะ โอเค คิดว่าเป็นเว็บไซต์ที่หนึ่งว่าเว็บไซต์ที่สองครับ อ่ะ ผมเฉลยแล้วกันนะครับ เว็บไซต์แรกครับ สังเกตตรงเมนูนะ เมนูข้างบนเนี่ย ของแท้นะครับ ของแท้มีหมดเลยนะครับ รายละเอียดเยอะแยะไปหมดนะครับ ของปลอม มีแค่เข้าสู่ระบบกับสมัครงาน นะครับ เพราะเขาเน้นอยากให้เราสมัครงานนะครับ แต่อย่างอื่นเขาก็พยายามทำให้เหมือนนะ อันนี้ยังมันยังดิ้นได้เลยเห็นไหม พยายามทำให้เหมือนมากแล้วก็ข่าวประจำพันธ์นะครับ นะครับ แต่สิ่งที่ผิดปกตินิดนึงก็คือ อันนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยาแล้วนะครับ ท่านปลัดท่านเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวประจำพันธ์ไม่น่าจะเป็นอของท่านแล้วนะครับ มันก็จะต้องเป็น ท่านปลัดคนใหม่นะครับ นี่ครับข่าวก็ยังเป็นช่วงสิบเจ็ดกันยาเห็นไหม นะครับอ่ะเรามาดูของแท้ว่าข่าวมันจะช่วงประมาณไหนนะครับ ของแท้นะครับ เห็นไหมสิบเจ็ดตุลาเมื่อกี้สิบเจ็ดกันยานะพอดีสิบเจ็ดเหมือนกันอีกนะครับ อันนี้สิบเจ็ดตุลานะครับก็ล่าสุดวันนี้นะครับ ข่าวเขาจะอัปเดตตลอดเห็นไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ช่วยเราดูได้ว่าเว็บไซต์ไหนเว็บไซต์จริงเว็บไซต์ไหนเว็บไซต์ปลอมก็ดูก็คือการดูความเป็นปัจจุบันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของปลอมนะครับว่ามันน่าเกลียดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่กดตรงนี้นะข้ามไปก่อนนะ อันนี้เห็นไหม คือปกติไอ้ตรงไอคอนพวกนี้มันจะกดได้ทั้งหมดแต่เมื่อผมกดเข้าไปนะงานในประเทศ เห็นไหมครับมันลิงก์มาหน้าไหนเลย มันโชว์อะไรเนี่ย อ๋อมันบอกว่าให้ท่านกรอกแบบฟอร์มสมัครงานนะครับ ใส่ชื่อเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับสัญชาติอายุรหัส ข้อมูลส่วนตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับชื่อที่อยู่ ชื่อบิดามารดาประเภทงานนะครับ ยืนยันการสมัคร เบอร์โทรศัพท์เห็นไหมเขาจะตามคุณได้ก็ตามเบอร์โทรศัพท์แหละ แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นบริษัทจัดหางาน เอส หนึ่งเก้าหกแปด นะครับทะเบียนนิติบุคคลอะไรก็ว่าไปนะครับ คือบริษัทพวกนี้อาจจะมีอยู่จริงนะคือผมยังไม่ได้ตรวจสอบนะ เขาแอบอ้างหรือว่าเขาปลอมแปลงนะครับเบอร์โทรเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับ คือถ้าบริษัทนี้มีจริงอ่ะเบอร์โทรนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้สิ่งแรกที่ช่อง Lungnoi ให้ดูนะอ้าวแล้วไอคอนอื่นๆล่ะมีตั้งหลายไอคอนเนี่ยอ่ะเราลองกดนี่นะ เห็นไหมมันมาหน้าเดียวกันหมดเลย นะครับ อ่ะกดอันเนี้ย ก็มาหน้านี้นะครับ อ้าว แล้วอะไรกดอะไรได้บ้างเนี่ยอ่ะสมมุติผมกดดูข่าวนี้ อ้าวก็มาหน้านี้เหมือนกันเห็นไหม คือ คือไม่ว่าคุณจะไปกดหน้าไหนเนี่ยเขาเขาลิงก์มาที่หน้าเอ่อลงทะเบียนสมัครงานของเขาทั้งหมดเลยอ่ะผมกดตรงนี้เห็นไหมมันมาหมดเลยนะครับอ่ะมาตรงนี้แล้วกันนะครับอันแรกคืออะไรสมัครงานนะครับแน่นอนครับตรงๆเลยเห็นไหม มันก็เป็นหน้าเว็บที่เขาพยายามจะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ กดเข้าสู่ระบบดูซิมันคืออะไร อ่าอันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับแต่พยายามบอกว่าตัวเองเป็นบริษัทจัดหางาน บริษัทจัดหางาน เอส หนึ่งเก้าหกแปด จำกัดเนี่ยคือเป็นเจ้าของหรือว่ามีอำนาจมากกว่ากรมการจัดหางานเหรอครับ คุณเป็นบริษัทเอกชนที่มาขออนุญาตเขาด้วยซ้ำไปนะครับทำไมเวลาลงชื่อเข้าใช้งานมันจะต้องเป็น บริษัทคุณนะครับมา ดูแลตรงนี้นะครับ กดลงทะเบียนสิมากลับมาหน้านี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็สรุปนะครับเว็บไซต์ปลอมไม่ว่าคุณจะจิ้มตรงไหนนะ มันจะหลอกให้คุณมาหน้าลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ มาดูเว็บไซต์จริงกันนะครับนี่เว็บไซต์จริงนะคุณกดงานในประเทศ เห็นไหมมันก็จะมาไทยมีงานทำถ้าคุณกดทำงานต่างประเทศนะครับ มันก็จะมาเว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศที่ช่อง Lungnoi แนะนำทุกทีอ่ะเวลาคุณมาสมัครงานคุณต้องมาเว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจงานต่างประเทศนะครับ อันนี้ของกรมเปิดรับสมัครเองนะเห็นไหมตอนนี้มีอยู่สามงานด้วยกันนะครับมีบรูไนมีเกาหลี มีของบรูไนนะครับคนละนายจ้างกับอันแรกนะ มาดูบริษัทจัดหางานเอกชน นี่ครับมี งานอของรัฐอิสราเอลนะที่หลายคนรอนะครับที่อยากจะสมัครไปงานก่อสร้างนะครับช่างเหล็กฝีมือช่างไม้ฝีมือช่างกระเบื้องฝีมือช่างปูนฝีมือนะครับ ใครสนใจก็กดเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศได้นะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศเจอแน่นอนโอเคหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับทุกคนครับต้องระมัดระวังด้วยนะมิจฉาชีพเนี่ยมันคิดกลยุทธ์เยอะมากนะครับ บางทีพวกเราตามไม่ค่อยทันนะครับใครไม่อยากถูกหลอกนะติดตามช่อง Lungnoi ไว้ละกันหากได้ข้อมูลอะไรที่เขาหลอกลวงนะช่อง Lungnoi จะรีบเอามาแจ้งนะครับตอนนี้เว็บไซต์ปลอมนี้ยังทำงานอยู่นะ แต่ทราบจากหน่วยงานว่าแจ้งไปทางกระทรวง ไอ ซี ที แล้วนะครับ น่าจะถูกปิดกั้นเร็วๆนี้แหละโดเมนรู้สึกเขาแจ้งมาว่าโดเมนตัวเนี้ยไปจดที่อินโดนีเซียนะครับก็เว็บไซต์ปลอมจะเป็น ไทยแฟนทอม นะครับ ดอท คอม นะครับจดที่อินโดนีเซียนะครับถ้าจดที่ไทยเนี่ยมันปิดไปได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางกระทรวง ไอ ซี ที ก็จะน่าจะปิดเร็วๆนี้แหละ เว็บไซต์กรมการจัดหางานนะครับที่ถูกต้องเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มั่นใจหรือว่าจำไม่ได้ก็พิมพ์ Google แล้วพิมพ์คำว่ากรมการจัดหางานนะครับยังไงนะครับตัวของ Google เนี่ยมันก็จะมาพาพามาเว็บไซต์ที่ถูกต้องนะครับ หากใครไม่อยากถูกหลอกนะครับก็กดติดตามช่องอ Lungnoi ไว้แล้วกันนะครับหากผมเจอข้อมูลข่าวสารที่มิจฉาชีพหลอกลวงก็พยายามจะเอามาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะครับพวกเราจะไม่ได้เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนาะก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ